เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย คือเครื่องมือที่ทรงพลัง แต่หัวใจที่แท้จริงของความยั่งยืน คือคนที่จะดูแลรักษานวัตกรรมเหล่านี้ นี่คือที่มาของการอบรมนวัตกรช่างชุมชน
ครับ สวัสดีครับ ผมกันนิโชคนะครับจากช่อง ABT เพื่อนกันนวัตกรรมชุมชนนะครับ วันนี้เรามาจัดกิจกรรมนะครับ การอบรมนวัตกรช่างชุมชนนะครับ ระบบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เพื่อลดค่าใช้ไฟฟ้าและประปาหมู่บ้านของอ่างน้ำอ้อตำบลเปือนะครับอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะครับ ซึ่งอยู่ในโครงการของ น้ำไม่ท่วมไม่แล้งนะครับของ สำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่อบรมนะครับนวัตกรช่างชุมชนนะครับ เพื่อให้ ชุมชนเนี่ยนะครับสามารถดูแลนวัตกรรมแล้วก็ต่อยอดในอนาคตได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้กิจกรรมเราจะไปทำอะไรบ้างครับ เพื่อให้นวัตกรรมของเราเนี่ยยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ดูแลยั่งยืนนะครับ ต้องขอบคุณแหล่งทุนนะครับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติแล้วก็ชุมชนท้องถิ่นนะครับตำบลเปือนะครับอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะครับ ที่ให้ความสำคัญนะครับ ที่จะดูแลนวัตกรรมของเราให้มีความยั่งยืนแล้วก็อยู่คู่กับชุมชนต่อไปครับ เดี๋ยวติดตามชมครับว่าวันนี้เราจะไปทำกิจกรรมอะไรครับ ขอบคุณครับ
ความรู้คือเครื่องมือชิ้นแรก ความเข้าใจคือรากฐานของการบำรุงรักษา และเมื่อทฤษฎีเข้มข้น ก็ถึงเวลาของการลงมือทำ เพราะการดูแลที่ดีที่สุด คือการได้สัมผัส และเข้าใจด้วยตัวเอง นี่ไม่ใช่แค่การซ่อม แต่คือการสร้างความมั่นใจ
ครับวันนี้เราก็มาที่อ่างน้ำอ้อนะครับ ซึ่งเป็น แหล่งอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เราทำเกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เพื่อลดค่าไฟฟ้าและประปานะครับ ซึ่งเรามาพบกับท่านรองนายกอบตนะครับ แนะนำตัวนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พัศนีอินทิวงศ์นะคะ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเปือค่ะ
ครับผมจากที่เราวิจัยลงมาพื้นที่แล้วก็มาติดตั้งนะครับ ร่วมกับชุมชนนวัตกรช่างชุมชนเนี่ยอยากจะถามว่าการบริหารจัดการไอ้พลังงานทดแทนตรงเนี้ยท่านรองนายกเนี่ยมีการบริหารจัดการต่อเนื่องยังไงครับ
ค่ะ หลังจากที่เรามาติดตั้งถือว่าเป็นโชคดีขององค์การบริหารส่วนตำบลเปือนะคะ
ครับผม ครับ
เราได้ติดตั้งจุดแรกก็คือที่บ้านดอนสุเปือและจุดที่2ก็คืออ่างน้ำอ้อ
ครับ
ตรงนี้เราใช้ประโยชน์ทั้งหมดจริงๆอยู่5หมู่บ้านในเรื่องของระบบประปาถือว่าช่วยได้เยอะนะคะจากค่าน้ำที่เราต้องเก็บ
ครับ เดือนเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ 25,000 ค่ะ
25,000นะครับแล้วจากโซลาร์เซลล์ลงไปแล้วเป็นยังไงครับ
ลดลงเกือบครึ่งอะค่ะ 10,000
เกือบครึ่งหนึ่ง10,000 กว่าบาทเนาะ
กว่าบาทค่ะ
โอเคครับแล้ว10,000 กว่าบาทตรงเนี้ยทางท่านรองนายกมีเอาไปใช้บริหารจัดการตรงไหนยังไงบ้างครับ
ก็มีการประชุมในเรื่องของกลุ่มผู้ใช้น้ำตรงนั้นเอามาต่อยอดในเรื่องของการบำรุงรักษาการดูแลตรงนี้แล้วก็สิ่งที่ภาคภูมิใจคือชุมชนดีใจที่มีโครงการดีๆนี้มาต่อยอดแล้วก็อาจจะต่อยอดจุดที่1จุดที่2ตรงนี้แล้วก็ต่อไปก็จะมี
ครับ ครับ
หมู่บ้านอื่นที่อยากขอรับงบสนับสนุนมาติดตามแล้วก็มาเรียนรู้ในเรื่องตรงนี้ด้วยค่ะ
โอเคครับผมก็อยากให้ฝากไว้ว่าเกี่ยวกับนวัตกรรมยังไงต่อครับที่จะดูแลต่อ
ก็คงจะให้ มีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่แล้วนะคะในเรื่องของกองช่างแล้วก็เจ้าหน้าที่ประปาแล้วก็ เราถือว่าเราโชคดีเราได้สนับสนุนจากนวัตกรรมหาช่างชุมชนมาช่วย support ดูแลตรงนี้ด้วยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะค่ะก็หวังว่าคงจะได้รับการเมตตาในเรื่องของสนับสนุนงบประมาณต่อไปค่ะ
โอเคครับเนาะ ครับผม ครับผมครับขอบคุณนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับเราก็มาถึงทีมงานนวัตกรช่างชุมชนนะครับของตำบลเปือนะครับซึ่งดูแลนวัตกรรมที่เราลงพื้นที่ไปนะครับซึ่งเกิดจากการมีส่วนร่วมนะครับเดี๋ยวพี่แนะนำตัวหน่อยพี่เป็นใครมาจากไหน
สวัสดีครับ ผมนายสานิตสมแสงเป็นช่างนวัตกรชุมชนครับผม
ครับผมเป็นไงฮะลงพื้นที่แล้วก็ดูแล นวัตกรรมมาด้วยกันเนี่ยพี่ดูแล ไอ้นวัตกรรมพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ยังไงต่อครับผมในพื้นที่
หลังจากได้รับ โครงการมาก็ดูแล
โครงการมา ฮะ
ภาคพื้นต้นครับ
ทำเบื้องต้นนะครับเป็นไงบ้างดีไหม
ครับผม ดีครับ
แล้วถ้ามันเสียพี่ดูแลไงต่อ
ก็ ปรึกษานะครับ
ปรึกษา
ช่าง
ช่าง
ที่ชำนาญการกว่านะครับ
ครับผม
ผมก็ดูแลเบื้องต้นนะครับ
เบื้องต้นเป็นไงบ้างครับเบื้องต้น
ใช้ดีครับ
ใช้ดีนะครับ
ครับผม
ถือว่าโครงการนี้ดีเนาะ
ครับผม
นี่ครับแล้วอนาคตพี่อยากให้เกิดอะไรขึ้นต่อ
ก็
เกี่ยวกับช่าง
ต่อยอดความองค์ความรู้นะครับ
องค์ความรู้นะครับ
ครับผม
อยากได้องค์ความรู้เกี่ยวกับการมาพัฒนาพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์หรือช่างอื่นๆใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
โอเคครับผมก็เดี๋ยวนี้คือเป็นความคิดเห็นของนวัตกรช่างชุมชนนะครับก็ขอบคุณนะครับ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับครับผมเราก็มาถึงผู้ประสานงานนะครับโครงการนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดผู้ประสานงานที่ดีนะครับ ที่ตำบลสบเปือนะครับเชิญครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ว่าที่ร้อยตรีหญิงสิริพรอัญชันเป็นผู้ประสานงานของตำบลเปือค่ะ
ครับอีกคนครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวชนาการสุโลพันธ์นะคะ เป็นกำนันตำบลเปือค่ะ
ครับ อยากให้ทั้งสองท่านเนี่ยพูดเกี่ยวกับเรื่องว่านวัตกรรมที่มาลงในพื้นที่นะครับซึ่งเรามาลงพื้นที่เพื่อลดค่าใช้ไฟฟ้าประปานะครับโดยมีนวัตกรช่างชุมชนเป็นตัวขับเคลื่อนเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับการนวัตกรรมในพื้นที่ลงมาครับ
เป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ พื้นที่ในตำบลเปือของเราได้จุดนี้ขึ้นมาที่อ่างน้ำอ้อเนี่ย ประหยัดค่าใช้จ่ายของชาวบ้านไปเยอะเลยค่ะเพราะว่า
ครับ
บางทีได้ค่าไฟด้วยลดค่าไฟแล้วก็ใช้น้ำได้ที่ดีค่ะ
ครับแล้วจะดูแลต่อด้วยไหมฮะ
ดูแลต่อค่ะ เพราะว่าชาวบ้าน ชาวบ้านก็มีความรู้ที่จะเข้ามาสนับสนุนเพื่อมาช่วยเหลือค่ะ
ครับผมและในส่วนของกำนันครับเป็นไงครับผู้ดูแลพื้นที่
ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะที่ว่าเรามีการประสานงานกันต่อเนื่องนะคะแล้วก็ตอนนี้เกษตรกร
ครับ
ที่ทำการเกษตรก็มีความสนใจมากขึ้นทุกพื้นที่ก็มีความสนใจ
ครับ
ตอนนี้คือประสานแต่ละตำบลนะคะ ก็เข้ามาอบรมด้วยกัน น่าจะขอโครงการ ต่อไปเหมือนกันนะคะ
ครับผม อีกสรุปก็คือเรามีนวัตกรรมมาร่วมกันแล้วนะครับท้องถิ่นร่วมมือและมีกระบวนการกลไกในการ ตั้งกองทุนเงินแล้วนะครับผมอยากโฟกัสไปที่คนดูแลนะครับตรงนี้มีโครงการยังไงเกี่ยวกับนวัตกรช่างชุมชนครับ
ตอนนี้พื้นที่ตรงนี้ก็จะมีทั้งทีมอบต.และทีมช่างนวัตกรรมชุมชนในพื้นที่ของตำบลเปือทั้ง5หมู่บ้านค่ะ แล้วก็ผู้ประสานงานโดยตัวของดิฉันเองด้วยค่ะ
ครับผมครับก็ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมแล้วก็จะดูแลนวัตกรรมของเราให้มีชีวิตที่ยั่งยืนต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จากวันนี้พวกเขาคือนวัตกรช่างชุมชน ผู้พิทักษ์สายน้ำ ที่พร้อมจะดูแลระบบของชุมชน เพื่อความยั่งยืนของเชียงกลาง